นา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 เฮ light it up dynamite 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงวง BTS นะครับแล้วก็หนึ่งในสมาชิกนั้นที่แฟนๆพูดถึงอยู่ในตอนนี้นั่นก็คือ V หรือว่าแทฮยองนั่นเองนะครับในตอนนี้นะครับหลังจากที่จบคอนเสิร์ตของ BTS ไปแฟนๆเนี่ยก็ออกมาพูดถึงกันเกี่ยวกับการโค้งคำนับของหนุ่มๆ BTS บนเวทีนะครับแล้วก็ V เนี่ยถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากเลย แล้วก็ถูกชื่นชมมากเลยนะครับกับการอ่อนน้อมถ่อมตนของ V และท่าโค้งคำนับของ V บนคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับซึ่งคอนเสิร์ตของ BTS ที่ผ่านมาที่จัดที่ลาสเวกัสนะครับแฟนๆเนี่ยสนุกกันมากๆรวมไปถึง BTS เนี่ยหนุ่มๆแต่ละคนก็สนุกกันมากๆจอยกันมากๆเลยนะครับในคอนเสิร์ตครั้งนี้ และก็กลายเป็นเรื่องให้แฟนๆนั้นเนี่ยได้พูดถึงกันอย่างมากมายเลย แต่อีกหนึ่งเรื่องนะครับนอกจากความสนุกสนานแล้วก็ความสุขที่ BTS นั้นส่งมอบให้กับแฟนๆผ่านคอนเสิร์ตครั้งนี้แล้วเนี่ยภาพของหนุ่มวีกับการโค้งคำนับของเขาเนี่ยได้ถูกพูดถึงอย่างมาก และก็ได้รับคำชื่นชมอย่างมากเลยในโลกโซเชียลจากแฟนๆนะครับทุกครั้งนะครับหลังจากที่แสดงคอนเสิร์ตจบเนี่ยก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมของเหล่าไอดอลเกาหลีเลย ที่จะมาโค้งคำนับนะครับให้กับแฟนๆที่เข้ามารับชมคอนเสิร์ตครั้งนั้น เพื่อเป็นการขอบคุณนะครับที่แต่ละคนนั้นเนี่ยมาร่วมสนุกกันในคอนเสิร์ตและในครั้งนี้นะครับหนุ่มๆ BTS ทุกคนเนี่ยก็ทำแบบนั้นเช่นกัน แต่ว่าแทยองหรือว่าวีนะครับเขาเนี่ยได้มีการโค้งคำนับที่แตกต่างไปจากสมาชิกคนอื่นๆ ซึ่งเป็นการคำนับที่เรียกได้ว่าลึกซึ้ง ลึกล้ำ แล้วก็เป็นการโค้งคำนับที่สุดยอดมากๆเลย เพราะว่าวีนั้นนะครับได้มีการลงไปนั่งคุกเข่าให้กับแฟนๆเนี่ยบนพื้นเวที พร้อมกับก้มหัวโค้งคำนับลงไปจนแตะพื้นเวทีเลยนะครับ ซึ่งแฟนๆ หรือว่าเหล่าอาร์มี่เนี่ยหลังจากที่ได้เห็นการโค้งคำนับนี้ของวีนะครับก็ซึ้งใจมากๆเลย ที่เขาเนี่ยได้ขอบคุณแฟนๆ แบบลึกซึ้งขนาดนี้ และเหล่าอาร์มี่นะครับก็เลยได้มีการนำเอาช่วงนี้นะครับของหนุ่มวีในการโค้งคำนับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือว่าคลิปวิดีโอเนี่ยมาแปะในทวิตเตอร์กันมากมายเลยพร้อมกับใส่แคปชั่นนะครับพูดถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนนี้ของหนุ่มวีกันอย่างมากมายเลย จนกลายเป็นกระแสไวรัลในหมู่แฟนคลับเนี่ยอย่างมากเลยนะครับสำหรับเรื่องการโค้งคำนับของวี หลังจากที่รูปภาพแล้วก็วิดีโอนี้เนี่ยถูกแชร์ออกไปเป็นจำนวนมากแฟนๆเนี่ยก็ต่างเข้ามาชื่นชมนะครับแล้วก็เข้ามาพูดถึงการโค้งคำนับของวี บางคนเนี่ยก็บอกว่าเขานั้นรู้สึกขอบคุณพวกเรากันอย่างแท้จริงเลย พวกเราก็รู้สึกขอบคุณวีเช่นกันที่มามอบความสุขให้พวกเรากันขนาดนี้ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีแฟนๆบอกว่านี่แหละคือการคำนับที่ทำให้พวกเราซึ้งใจมากๆ หลังจากที่ฉันเห็นรูปแล้วก็คลิปวิดีโอของวีในทวิตเตอร์ฉันแทบน้ำตาไหลเลย เขาคงรักพวกเรามากจริง ๆ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีแฟนๆที่บอกว่าจริง ๆ แล้วพวกเขาไม่ต้องขอบคุณพวกเราขนาดนี้ด้วยซ้ำพวกเราต่างหากที่ต้องขอบคุณ เพราะพวกเขานั้นเหนื่อยกันมากๆกับการสร้างความสุขให้กับพวกเรา แล้วก็ยังมีแฟนๆที่ได้พูดนะครับว่าจริงๆแล้วการแสดงคอนเสิร์ตที่นี่พวกเขาไม่จำเป็นต้องโค้งคำนับกันแบบนี้ก็ได้เพราะว่าพวกเรานั้นไม่ใช่ชาวเกาหลีแล้วก็เป็นการจัดคอนเสิร์ตนอกประเทศด้วยแต่พวกเขาก็เลือกที่จะทำการโค้งคำนับแบบเกาหลีเพื่อแสดงให้พวกเราเห็นว่าพวกเขานั้นเนี่ยไม่เคยลืมเลยว่ามาจาก k-pop ถึงแม้ว่าจะดังระดับโลกขนาดนี้ก็ตามนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้อาร์มี่นั้นรักพวกเขามากขึ้นในทุกๆวันเรียกได้ว่าเรื่องราวนี้นะครับก็ทำให้แฟนๆเนี่ยซึ้งใจแล้วก็ประทับใจกันมากๆเลยที่สำคัญนั้นเนี่ยแฟนๆนะครับยังได้มีการบอกเอาไว้ด้วยว่า BTS นั้นเนี่ยเป็นวงที่พวกเขารักมากๆและเป็นวงที่ทำให้แฟนๆมีความสุขกันมากๆทุกครั้งที่จัดคอนเสิร์ตและได้มีโอกาสเข้าไปรับชมไม่ว่าจะอยู่ในคอนเสิร์ตหรือว่าออนไลน์ก็ตามเหล่าอาร์มี่ทุกคนนั้นล้วนมีความสุขเสมอและก็มีความสุขมากจริงๆที่ได้เห็น BTS นั้นอยู่ด้วยกันบนเวทีแค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับคำขอบคุณที่ดีหลังจากนี้ไปก็มาร่วมสนุกไปด้วยกันแล้วก็เดินทางไปพร้อมๆกันตลอดไปเลยนะแถมยังได้มีการเรียกวีด้วยนะครับว่าวีนั่นเนี่ยคือเจ้าชายน้อยแห่งเกาหลีใต้เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยนะครับทั้งศิลปินแล้วก็แฟนคลับสำหรับใครที่เป็นอาร์มี่ใครที่เป็นแฟนคลับของ BTS แล้วก็ V นะครับรู้สึกยังไงกันบ้างกับเรื่องราวที่เรานั้นนำมาเล่าให้ทุกคนฟังในคลิปนี้ใครที่ได้เห็นคลิปหรือว่ารูปของ V นะครับกับกระแสไวรัลที่เขาโค้งคำนับแฟนๆแบบติดเวทีขนาดนี้เนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับความน่ารักของหนุ่มๆ BTS กับการขึ้นคอนเสิร์ตในครั้งนี้รวมไปถึงเรื่องของ V นะครับที่ได้มีการโค้งคำนับให้กับแฟนๆแบบว่าน่ารักมากๆอ่อนน้อมถ่อมตนมากๆยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับสำหรับคลิปนี้OMK K-pop ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ช่อง OMK KPOP ของเราไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสวัสดีครับอันยอง